ดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อกมลลักษณ์จันหอมค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อกุ๊กไก่
น้องกุ๊กไก่นะคะตอนนี้เรียนคอร์สอะไรอยู่คะ
เรียนคอร์สติวระดับ N4 อะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้น้องกุ๊กไก่ ศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
กำลังจะเข้ามหาลัยค่ะ
ค่ะ อ๋อจบม.6 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ งั้นพี่อยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรอะไรบ้างคะที่ทำให้อยากมาเรียนกับอาจารย์ตลอดจนเมื่อได้มาเรียนแล้วเนี่ยประทับใจอาจารย์ตรงไหนบ้างคะ
ก็คืออยากเรียนภาษาเพราะว่าตั้งใจจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอะค่ะแบบอยากไปเที่ยวหลายๆครั้งแล้วก็อยากจะได้แบบเข้าใจว่าเขาพูดอะไรเขาแบบตามหนังสืออะไรเงี้ยเขียนอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบเวลาแบบอาจารย์เล่าเรื่องที่อาจารย์เคยไปอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะเหมือนทำให้แบบหนูเข้าใจ วัฒนธรรมญี่ปุ่นมากขึ้นอะค่ะ
อืมค่ะ งั้นบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะน้องกุ๊กไก่
ก็ดีค่ะอาจารย์แบบดูตั้งใจสอนอะไรอย่างเงี้ยอืม
น้องกุ๊กไก่มีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์บ้างคะ
ก็ แบบรู้สึกดีที่อาจารย์ตั้งใจสอนนะคะแบบบางทีหนูก็ไม่ค่อยได้มาอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเห็นอาจารย์ตั้งใจทุกครั้งอะค่ะก็ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องกุ๊กไก่ค่ะ